เห็นเต็มบ้านแดงเลย แม่งมีไข่ด้วย เออ เอาดี
อ่าทำนี้ก็สวยเลย
มีมีใครบ้างไม่ตื่น
เออ
ไม่ตื่น
เออ
มีใครบ้างไม่ตื่นมาเปิดบ้านแดงอะไร
เออ โอ้ตัวกูเป็นไรโอ้กูโดนอาถรรพ์โอ้โอ้โอ้
เป็นปลาแล้วตอนลื่นว่างั้น
โอ้โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยแล้วว่า
โอ้
ฉัน
โอ้
ฉันมีข่าวที่ค่อนข้างจะร้ายแรงมาบอก
อะไรอะ
น้ำมันหมด เฮ้ย เฮ้ย มึงตายแล้ว มึงยิงได้ไงวะน้อง
ฮะ
เฮ้ย
ฮะเดี๋ยวนะมึงตายแล้วไม่ใช่
กูเก็บมาแล้วกูไปอะไรไอ้เหี้ย ปั๊ม
อู้
ปั๊ม
โอเค
<laughs>
โอเค
หน้ายูเลย
กูไปก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเงี้ยนไม่เงี้ยนว่ะอ่ะ
อ่ะ
มันตามมาหลอกหลอนอย่างในนี้เลยเหรอเงี้ยน
อืม
เดี๋ยวมันตายไม่ตายอีกอะ